สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ สวนพฤกษ์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาศึกษาเกี่ยวกับต้นโพธิ์ด้วยกันนะคะ ต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Ficus religiosa Linn จัดอยู่ในวงศ์โมเรซี มีชื่อสามัญคือ Sacred Fig Tree Peepal Tree Bodhi Tree Bo Tree และ Peepal Tree มีถิ่นกำเนิดจากประเทศอินเดีย เราจะพาทุกคนไปดูลักษณะต่างๆของต้นโพธิ์กันนะคะ ลักษณะใบของต้นโพธิ์ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับ มีรูปเป็นรูปหัวใจ ปลายใบเป็นติ่งแหลมค่ะ จะมีใบอ่อนเป็นสีเขียวอมชมพู แต่ว่าพอแก่จัดใกล้ร่วงจะกลายเป็นสีเหลืองทองแทน ผิวใบเกลี้ยงและเป็นมัน เนื้อค่อนข้างหนา ก้านใบเล็กค่ะ ลักษณะลำต้นและรากนะคะ ลักษณะลำต้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ผลัดใบแต่จะผลิใบใหม่ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ สูงประมาณ 20-30 เมตร มีเรือนยอดแผ่กว้างเป็นพุ่มกลม และมีลำต้นเป็นภูพรเกลี้ยงเกลา เปลือกต้นจะมีสีน้ำตาลเทา และมียางสีขาว แถมมีรากอากาศด้วยค่ะ ลักษณะดอกและผลของต้นโพธิ์นะคะ ลักษณะดอกจะมีดอกเล็กจำนวนมากอยู่บนฐานรองดอกค่ะ ส่วนลักษณะของผล ผลจะมีรูปร่างกลม และมีสีอมชมพูม่วง แต่พอแก่จะเป็นสีแดงคล้ำติดอยู่ตอนปลายๆของกิ่งค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูประโยชน์ของต้นโพธิ์กันนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากใบ 1. มีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด 2. เป็นยาแก้ไข้จับสั่นเรื้อรัง 3. ใช้รักษาโรคคางทูม 4. ใช้รักษาโรคท้องผูกและท้องร่วง 5. เป็นยาถ่ายค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากลำต้นและเปลือกของต้นโพธิ์ 1. ใช้เป็นยาแก้เจ็บคอ 2. ใช้เป็นยาแก้ปวดฟันได้ 3. ใช้เป็นยาล้างแผลช่วยรักษาแผลเปื่อย 4. เปลือกต้นใช้ทำเป็นยาชงกินแก้โรคหนองใน 5. แก้กล้ามเนื้อช้ำบวมค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากผลและเมล็ดของต้นโพธิ์ 1. เป็นยาแก้โรคหัวใจ 2. เป็นยาช่วยขับพิษ 3. ช่วยแก้อาการกระหายน้ำ 4. ใช้เป็นยาลดไข้ 5. ใช้เป็นยาแก้โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากยางต้นโพธิ์นะคะ 1. ใช้รักษาริดสีดวงทวาร 2. ใช้เป็นยารักษาโรคหูดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ